ง่ายมากเลยครับ ง่ายมากเลยฮะ ระบบของเขา ไปแล้วครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ แน่นอนจริง สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะ วันนี้เรามาส่งน้องบุญเย็นไปอยู่บ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ FC โอ้ ดูบรรยากาศชาวช้างมาร่วมด้วยช่วยกันเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับผม นี่ เปลี่ยนเจ้าใหม่แล้วนะบุญเย็น อย่าดื้อนะ ทีนี้ไปอยู่กับเจ้าใหม่ ห้ามดื้อเด้อ ของเขามีแบบสลิงดึงเลยนะครับ
อ๋อ ไม่จำเป็นครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ทองคำเนาะ ชุดทองคำเนาะ
ครับผม <laughs> จำได้ด้วย
ตามทุกช่องเลยอะ
แสดงว่าดูใช่ไหมครับ FC
ดูทุกช่องเลยครับ
ดูทุกช่องเลยครับผม ครับ นี่ครับ ควาญช้างเสื้อหนังของเรามี กับมาพี้แล้วเนาะ เขาโทรไปนำกับมาตัว มีคนเดียวนะครับ โอ้ วันนี้เป็นควาญเทนนะครับ ควาญเคยขี่ประจำนะครับ ก็หาเจ้าของใหม่จนเจอนะครับ FC เนาะ เมื่อเขาอยู่กับเราแล้ว วันนี้ก็ต้องไปอยู่กับคนใหม่ด้วยบ้าง เจ้าของคนใหม่ด้วยบ้าง ฮะ
ป้ายโซ่ผูกบ่ล่ะ
เขาผูกของเขาละ เขามีวิธีของเขาละ ก็โอ้ย ชี้ฟ้องละผมนะ
แกะเชือกออกเลยก็ได้พี่เทน เอาเชือกข้อเขาออกเลยก็ได้ เอาเชือกโซ่เขาใส่พี่เต้ย นั่นเต้ย เอาเชือกข้อเขาออกก็ได้ เอา
เอายังให้เขาไปโลด
เอานี่เอา นอนลง นอนลง นอนลง
เดี๋ยวทิดระวังเด้อครับลูก เอามันบ่ไปอย่างดอก มันคนหลายปานนี้ วันนี้เขาเป็นมือ YouTube นะครับ
อย่าเลิกฮอกมันพออยู่ ให้เขามัดไหม
ให้เขามัดปลายโซ่ไปเลยไหม
มัดไปสูนะครับ เดี๋ยว มัดไปโซ่ไปนะครับ
เอาสัตว์ดอกว่ากรอบสัตว์เบี้ยงัดเลยงัดไอ้ตรงกัวบ่ ตรงนาดิ่งตรงซัวเจียงบืน
ดึงเอาดึงเอาตะเหลิมดึงเอาขึ้นสร้างนะ
ไปแล้วนะครับ FC มาตรฐานมากเลยรถเขานะครับมาตรฐาน
นะฮะโซ่ขึ้น
โอ้โห
ดึงโซ่จัดเลย
ระวังเหาะทางกลอยเด้อ จะทันไว้ฮะ
บอดี้เอาไปตัวพิเศษ
จักเขา
ดึงเอาไป
ของพี่นั่นได้สุดชุนนี่
เอาขึ้นเครื่องเลยพี่เท
จมรอยแล้วทีนี้สัตว์ลักพื้นอันรอยละ คัดชิดเลย สักกันสักกัน เอาตัวยูใส่นะ
อยู่ใหญ่ๆนะ
เราจะย้อนเลยสอง
ไปแล้วไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่อยู่ที่ใหม่แล้ว ก็อย่าดื้อนะครับ ทีนี้ไปเป็นเด็กดีที่นู่นเด้อบุญเย็นเด้อ แล้วไอ้จีน่าเข้าไปไว้ใส่นี่ เข้าไปไว้ใส่นี่
ไม่ครับ
ไปเชียงใหม่นะครับไปเชียงใหม่
สวนพัทรพร อยู่กับปูสั่งป้าหน่อยๆอยู่ไหม ผู้ใดไม่แน่หมุนตัวยุ่งให้เขาทำนะ
เออเขา บอกเขาเลี้ยงช้างประจำเขาฮู้นี่ เบิ่งแต่วิธีหมุนเขาก็ฮู้แล้วนี่
บอกเขาจะหมุนทับไป
เราโดนนี่ หาวิ่งอยู่นี่ ที่ได้ไหนนี่ก็
ได้ไหมยังอีก
ฮะ ของฝากข้าวหมูแบน FC ฝากมาให้หมูแบน นี่นะครับผม เราสนับสนุนการดูแลสุขภาพช้างร่วมกับสมาคมนะครับผม โอ้โห ดูหญ้า เขาเตรียมพร้อมไปหมดเลย
ดีๆนะ เดินทางไกล
โอ้ รถมาตรฐานปานนี้แล้ว มันยังบ่ได้ดอก
ไม่นะ ไม่อะไรนะ ไม่
ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย ให้มันดี ดีกว่าเราไปทางพุ่น หาเราบ่มีคนซอยอีก มันหลุดมามันเนี่ย
อันนี้เข้าไปยกสร้าง
ก็ไว้ดีกว่าแค่
กันไว้ดีกว่าแค่เลย
บ่หลุดง่ายๆดอก คันล็อกคักปานนี้แล้ว
เฮ้ย อย่าว่าเขา
วันเตยของเรานะครับ วันนี้ทำงานดีมากเลย ทำงานสุดยอด ควาญเต้ยสุดยอด ล็อกใส่เหล็กนำนั่นเลยก็ได้ตัวนั้น
เหมือนโทรศัพท์จะร้อนเลยพี่
เอามาลัยให้ควาญเขา อันนี้ให้หน่อย ไหนมาลัย
มีพวงมาลัยให้ด้วย พวงมาลัย
ของพ่อคนแม่เว้ย
ประมาณเขาของข้อควาญเทนเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอา
แม่นึกเทน แม่นึก แม่แซงอะไรเด้อ ในการแซงสองควายอยู่ แซงกว่าตะกวางไง
มันร้อน
ลงเลยบ่ ลงเลยบ่ ได้เลยบ่ ลงเลยบ่
งั้นก็เอามือสัมผัส
เออ อยู่ทางร้อย อยู่ทางร้อยอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย็น เอาติ
อ้าวยกไหลลื่นไป
เดินทางปลอดภัย
ไป บุญเย็นเอ้ย เดินทางปลอดภัยไปอยู่กับเจ้าใหม่แล้ว
นิสัยดีๆ นะ
ไหลลื่น
ดูสไลด์ขึ้นแล้วนะครับ
เครื่องไหลลื่นแล้ว
มันกำลังสไลด์
เครื่องไหลลื่นครับ
มันแล่นจะได้นี่
อันไหน
นี่มันแล่นจะได้
มันยกขึ้นไปนี่
เด้ เขาปิด เห็นบ่ล้อมันหุ่นเด้
ไหนล้อ
นั่นดิ
มันดึงขึ้น
นี่เด้ ล้อน้อยๆ นั่นดิ
โอ้ ล้อดึงดินะ
เออ
นี่ล้อเขา
รถคันนี้ใน YouTube ไหล
ตายใจไม่ได้ เอาตายใจ
อุ้ยกดเป็นแบบบลูทูธเลย
รถมันถอยมาเองมันเลยตัว
กดรีโมทนะ
โอ้รถแล่นรอแล่น
ควบคุมของรถ เนี่ยอยู่ที่รีโมทเนี่ยอยู่ที่
ว่าเช็ดกันดิอันไหนวะบ่มีงบทุกคน
ฮะ
ว่าเช็ดใส่รถซาเล้งไว้แต่เข็นใหญ่ซะ
บอกเขา ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยคำพูดหมองไม่เด้อฟังบุญเย็นเด้อ แม่ FC ก็ส่งให้กำลังใจให้เป็นร้อยๆเลย ใจควานช้างด้วย
ครับผมครับ
ง่ายมากเลยครับง่ายมากเลยฮะระบบของเขานี่สุดยอดจริงๆโอ้โห
ไม่ครับ มันขนช้างอย่างเดียวครับ ขนสับปะรดคงจะยาก
โอ้ คนสับปะรดได้มันก็ใส่ได้ไม่เยอะนี่
นั่นแหละ
เกะกะ
ได้อยู่ยกใส่ยกใส่แล้วก็ยกขึ้นไปคือกัน
ก็ไว้แบบขนช้างป่วยช้าง
ใช่ ช้างชราช้างอะไรพวกช้างพิการพวกนี้
แต่ว่าไม่มีแรงก้าวขึ้น
มันไหลเข้า
โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆระบบของเขานะครับ FC ยอด
บ้านเราต้องขึ้นเนิน
ขึ้นเนินแต่ขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะแต่อย่างพี่ทองนี่ไม่ต้องครับอย่างนี้โดดขึ้นเลยสบายสบาย
ขึ้นประจำ
ขึ้นประจำบอกแค่บอกว่าขึ้นเนี่ยวิ่งไปขึ้นเลย
เสียเอาแบบที่บอก
นะครับผมอ่ะ วันนี้เราก็มาส่งบุญเย็น ไปสู่เจ้าของควานคนใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้บุญเย็นมีความสุขกันเด้อแล้วก็คำคูณคุณดูทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถเขานะครับ
ส่งทะเบียนรถนะคะ 719808นะคะแม่
อ่ะ ก็ นี่ดูครับควานช้างของเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันเยอะคุณทั้งคุณหมออะไรพร้อมไปหมดเป็นกำลังใจให้ คุณตาหมอเป็นกำลังใจให้ทีมงานช้างด้วย นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ